สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับช่วงเย็นในการเจาะลึกประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนนะคะกับเรื่องราวเศรษฐกิจที่ทำให้คุณฟังได้แบบง่ายๆไม่ต้องปีนบันไดฟังค่ะวันนี้จะชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานแห่งอนาคตกันนะคะคุณผู้ชมเคยคิดไหมคะว่างานที่ตัวเองทำอยู่นั้นจะมีความเสี่ยงที่จะตกงานหรือเปล่าเพราะสมัยนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะแล้วก็เลยทำให้หลายงานมีโอกาสที่จะหายไปในอนาคตอันใกล้วันนี้นะคะเราก็เลยนำ10 อาชีพที่กำลังจะหายไปในอนาคตอันใกล้นี้มาฝากกันค่ะมาดูกันนะคะว่ามีอาชีพไหนบ้างแล้วก็คุณผู้ชมอยู่ในอาชีพนั้นหรือเปล่านะคะมาเริ่มจากอาชีพแรกกันก่อนนะคะก็คืออาชีพนักข่าวหนังสือพิมพ์ค่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าตอนนี้เราอ่านหนังสือพิมพ์นั้นบางลงเยอะทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายคนเลือกที่จะเสพสื่อออนไลน์มากขึ้นแล้วก็มีบรรดาบล็อกเกอร์นะคะที่เข้ามามีบทบาทในการนำเสนอข้อมูลผ่านรูปแบบต่างๆที่สำคัญโฆษณาผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ก็น้อยลงไปค่ะจึงมีโอกาสที่นักข่าวหนังสือพิมพ์จะหายไปในอนาคตอันใกล้หรืออีกในหนึ่งนะคะเราเห็นบรรดานิตยสารปิดตัวไปเยอะทีเดียวอย่างบ้านเราตั้งแต่เปรียวของปีที่แล้วนะคะปีนี้ต้นปีก็เป็น Image ล่าสุดก็คือสกุลไทยปิดฉากไปแล้วในรอบ 61 ปีทีเดียวค่ะอาชีพต่อมานะคะก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะเราเห็นบรรดาแอร์โฮสเตสนะคะหรือว่าสจ๊วตตอนนี้เริ่มมีปริมาณลดน้อยลงแล้วค่ะหลายสายการบินปลดพนักงานส่วนนี้เพื่อลดต้นทุนนะคะแล้วก็บรรดาที่นั่งของผู้โดยสารในสายการบินเองก็มีหน้าจอมอนิเตอร์ที่สามารถที่จะดูข้อมูลแล้วก็สั่งการนะคะออเดอร์สิ่งต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้พนักงานแล้วจึงมีโอกาสนะคะที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั้นจะลดบทบาทลงไปอาจจะสำคัญเฉพาะบรรดา Business Class กับ First Class ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษก็ได้ค่ะอาชีพที่3นะคะก็คือพนักงานส่งจดหมายและพัสดุค่ะมีการประเมินกันนะคะว่าในสหรัฐอเมริกา 10 ปีข้างหน้านี้ค่ะอาชีพนี้จะหายไป 1 ใน 3 ทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายคนใช้เทคโนโลยีมากขึ้นสิ่งที่เป็น hard copy นะคะหรือว่าสิ่งที่จับต้องได้ทั้งบรรดาเอกสารจดหมายพัสดุไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะว่าสามารถส่งทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับส่งข้อมูลได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นอาชีพบรรณารักษ์ห้องสมุดค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก่อนเราเห็นบรรณารักษ์อยู่ประจำในทุกห้องสมุดเลยนะคะแต่ในวันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าบรรณารักษ์นั้นมีบทบาทน้อยลงค่ะหลายมหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นห้องสมุดออนไลน์แล้วต้นทุนของห้องสมุดประจำก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการที่ต้องจ่ายค่าบรรณารักษ์เหล่านี้นะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการดูแลสถานที่ทำความสะอาดค่าน้ำค่าไฟ อาชีพบรรณารักษ์ก็เลยมีโอกาสหายไปในอนาคตค่ะมาดูอาชีพที่ 5 กันบ้างนะคะเป็นในส่วนของพ่อครัวค่ะเป็นเรื่องของอาหารนะคะพ่อครัวหัวป่าในธุรกิจฟาสต์ฟู้ดเนี่ยแหละค่ะที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเนื่องจากสมัยนี้นะคะเราเห็นหุ่นยนต์เข้ามาเสิร์ฟอาหารมากขึ้นแล้วแล้วก็หุ่นยนต์เองหรือว่าเทคโนโลยีก็สามารถช่วยให้ผลิตอาหารแบบง่ายได้นะคะดังนั้นถ้าพ่อครัวเองนะคะไม่ได้มีทักษะหรือมีความสามารถมีฝีมือที่จัดจ้านพอก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงตกงานได้ด้วยเหมือนกันค่ะต่อมานะคะก็คือ Travel Agent นะคะหรือว่าตัวแทนที่ทำการดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวให้เราจองตั๋วเครื่องบินจองที่พักวางแผนท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ Internet of Things มีทุกอย่างค่ะเราซื้อตั๋วที่พักนะคะหรือแม้แต่เรื่องของตั๋วเครื่องบินแล้วก็วางแผนท่องเที่ยวผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วโดยไม่ต้องพึ่งพาคนเหล่านี้เลยนะคะ Travel Agent ก็เลยมีโอกาสที่จะหายไปในอนาคตอันใกล้นี้ต่อจากนั้นก็เป็นพนักงานประจำเคาน์เตอร์ของธนาคารหรือว่า teller นะคะบ้านเราเนี่ยเราเห็นชัดเจนทีเดียวเพราะว่าล่าสุดมีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่บอกนะคะว่าประเทศไทยนะคะเป็นปีแรกเลยที่มีการเปิดสาขาธนาคารน้อยกว่าการปิดสาขาหรือในหนึ่งก็คือมีการปิดสาขามากเป็นประวัติการนั่นเองนะคะและนั่นก็หมายความว่าคนไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องการคนที่เป็น teller อีกต่อไปค่ะเขาสามารถทำธุรกรรมเองผ่านมือถือผ่านอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ผ่านตู้อัตโนมัติได้แล้วน่ากลัวทีเดียวนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอาชีพอื่นๆอีกเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอ่านมิเตอร์ไฟฟ้าเกษตรกรหรือว่าคนตัดไม้ค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็น10อาชีพของเว็บไซต์ที่นำมาฝากกันนะคะจากสหรัฐอเมริกาว่ามีโอกาสหายไปในอนาคตแต่เราก็เริ่มเห็นเทรนด์เหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วด้วยเหมือนกันสิ่งที่ต้องมีของเราก็คือต้องพัฒนาและทำให้ตัวเราสามารถทำงานได้ดีกว่าหุ่นยนต์นะคะนั่นก็คือต้องใส่เรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องประสบการณ์ทักษะความเชี่ยวชาญและชำนาญการเป็นพิเศษและเรื่องของภาษาก็จำเป็นไม่น้อยด้วยค่ะนำมาฝากกันสำหรับ10อาชีพที่กำลังจะหายไปย้อนกลับไปดูดีกว่านะคะว่าแล้วในส่วนของเด็กไทยนะคะเวลาเราไปถามเด็กๆอายุประมาณสัก 7-14 ปีว่าหนูอยากเป็นอะไรตอนโตนะคะเชื่อหรือไม่ว่าในปี 2558 เด็กไทยนะคะมีอาชีพหลักๆอยู่ 5 อาชีพที่เขาอยากเป็น 1 ก็คือคุณหมอนะคะ 2 ก็คือทหาร 3 คือตำรวจ 4 คือคุณครูและ 5 ก็คือวิศวกรค่ะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะทั่วไปนะคะใครๆก็อยากเป็นกันในรอบหลายปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้แปลกกว่าเดิมค่ะปี 2559 มีข้อมูลมาฝากกันนะคะว่า 5 อาชีพในฝันของเด็กไทยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไปดูกันนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างค่ะ กลุ่มบริษัทอเดคโคประเทศไทยได้เปิดเผยผลสำรวจเด็กไทยอายุระหว่าง 7-14 ปี พบว่าแพทย์ยังคงเป็นอาชีพในฝันอันดับหนึ่งติดต่อกันเป็นปีที่ 7 โดยเหตุผลที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นคุณหมอนั้นก็เพราะว่าต้องการช่วยเหลือผู้อื่นอยากรักษาดูแลคนในครอบครัวและเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดี อันดับรองลงมาก็คือนักกีฬานะคะซึ่งถือเป็นเทรนด์อาชีพที่มาแรงในปีนี้เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบเล่นกีฬานอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วยังอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอีกด้วยซึ่งก็สะท้อนอิทธิพลของการเข้าถึงสื่อของเด็กๆโดยในปีที่ผ่านมาการกีฬาของไทยได้รับการพัฒนาอย่างมากซึ่งนอกจากจะสร้างความสำเร็จและความภาคภูมิใจให้กับประเทศแล้วยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอีกด้วยอันดับ 3 คือเชฟทำอาหารซึ่งถือเป็นอาชีพที่เด็กๆให้ความสนใจเนื่องจากรักในการทำอาหารส่วนอันดับ 4 คือวิศวกรและอันดับ 5 คืออาชีพครู ที่น่าสนใจคือในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาพบว่ามีอาชีพใหม่ๆที่เป็นอาชีพในฝันเกิดขึ้นโดยมีความรักความชอบในสิ่งที่ทำเป็นพื้นฐานอย่างเช่นอาชีพเชฟทำอาหารหรือนักกีฬาซึ่งแสดงให้เห็นว่าหากมีความรักและมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดก็ตามสามารถพัฒนากลายมาเป็นอาชีพได้และเมื่อได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบเราก็มักจะทำสิ่งนั้นได้ดีและมีความสุขกับการทำงานโดยในปีนี้มีอาชีพใหม่ๆที่เด็กอยากเป็นก็คือนักรีวิวด้วยการอัดคลิปวิดีโอลงใน YouTube ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากทำให้คนอื่นมีความสุขเมื่อได้ดูคลิปและเป็นความชอบส่วนตัวในการรีวิวสินค้ารวมไปถึงอาชีพบาริสต้าร้านกาแฟสตาร์บัคเพราะว่าเด็กๆเห็นว่ามีคนชอบดื่มกาแฟยี่ห้อนี้จำนวนมาก